Toyota ไม่ยอมเสียตลาดใหญ่ จับมือ BYD เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดปีหน้า อย่างที่เราทราบกันดีว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น Toyota ค่อนข้างเป็นประเด็นเกี่ยวกับการมาของรถยนต์ไฟฟ้าพอสมควร ทั้งท่าทีที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการผลักดันการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบโดยทางค่ายนั้นได้มีการแนะนำให้มีการผลักดันรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงด้วย นั่นจึงทำให้ Toyota ถูกมองว่าล้าหลังในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และสุดท้ายแล้ว Toyota จะไม่สามารถทานกระแสโลกได้ และอาจเสียส่วนแบ่งทางการตลาดสำคัญในบางพื้นที่ไป แต่ทว่าข่าวล่าสุดนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด เนื่องจากสำนักข่าว Reuters ได้รายงานว่า Toyota กำลังวางแผนที่จะเปิดตัวซีดานไฟฟ้าขนาดเล็กและราคาไม่แพงในประเทศจีนในปีหน้า สำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนั้นถือว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าล้วน ใน 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นสามารถดึงดูดค่ายยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆจากทั่วโลกให้เข้าไปทำตลาดและลงทุนเป็นเม็ดเงินมหาศาล ไม่เว้นแม้แต่ค่ายยานยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อย่างเทสลาแน่นอนว่างานนี้ Toyota คงจะอยู่เฉยไม่ได้ แม้ว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Eso EV ที่ทำตลาดอยู่แล้ว แต่นั่นก็เป็นเพียงรถที่ดัดแปลงให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น ไม่ใช่ DNA ไฟฟ้า 100% จึงทำให้การแข่งขันนั้นทำได้ยาก รวมไปถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ Toyota นั้นต้องบอกว่าตามหลังคู่แข่งอยู่มากพอสมควร แม้ว่าทาง Toyota เองจะออกมาพูดหลายต่อหลายครั้งว่ากำลังพัฒนาแบตเตอรี่คุณภาพสูง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นออกสู่ตลาดจริง และถึงแม้จะผลิตออกสู่ตลาดจริงได้ก็เชื่อว่าราคานั้นจะสูงลิ่วอย่างแน่นอน แล้ว Toyota จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร แน่นอนว่าทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือ การร่วมมือกับบริษัทที่มีแบตเตอรี่คุณภาพสูงและน่าเชื่อถืออยู่แล้วอย่าง BYD โดยที่ผ่านมา BYD ได้รับความสนใจอย่างมาก แม้กระทั่ง Tesla เองก็ยังเลือกใช้แบตเตอรี่จากบริษัทดังกล่าว สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของ Toyota นั้นมีรายงานว่าตัวรถจะมีขนาดใหญ่กว่า Toyota Corolla เล็กน้อย และขายได้ในราคาไม่ถึง 200,000 หยวน หรือประมาณ 1 ล้านบาท ซึ่งทาง Toyota เองยังไม่แสดงความคิดเห็นกับยานยนต์ในอนาคตรุ่นนี้ Toyota เพียงถือว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราจัดการกับคาร์บอนที่เป็นกลาง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาโซลูชันยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าทุกประเภท ส่วนการเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้น คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนปี 2565 ที่งานแสดงยานยนต์ที่ปักกิ่ง และจะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BC ตัวที่ 2 รองจาก Toyota BC4X ที่จะถูกนำเข้าทำตลาดในสหรัฐอเมริกาปีหน้า ส่วนจะมีการทำตลาดในไทยหรือนอกประเทศจีนหรือไม่นั้น เราต้องติดตามกันต่อไปครับ